ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ยังได้ รับลิงก์นะครับเข้ามาพูดคุยในห้องซูมห้องเทรดของเรากันด้วยนะครับในช่วงทั้งรอบเช้านะครับแล้วก็รอบเย็นกันด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนในห้องเทรดกับเรานะครับในช่วงของการวิเคราะห์นะครับนะสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ มาเริ่มวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับวันนี้มาดูที่ภาพเดือนก่อนนะครับในส่วนของภาพเดือนครับอย่างที่เรายังติดตามกันอยู่นะครับรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยังไม่หลุดนะครับเลเซว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะมันลงมา หนึ่งหกเก้าเจ็ด นะครับ ที่มันล้นล้นลงมาหน่อยแต่ว่ายังไม่หลุดในส่วนของ เอ็ม เอ็น หนึ่ง นะครับก็ต้องบอกว่ายังติดตามอยู่นะครับสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับจริงๆจะเป็นคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับช่วงประมาณตีหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามครับก็คิดว่าตลาดจะยังรอตัวเลขอยู่ในส่วนของภาพสัปดาห์นะครับ ยังให้น้ำหนักให้ระวังมีโอกาสนะครับ สำหรับแท่งเทียนที่ปิดส่งมาเนี่ยมันยังอาจจะปรับตัวหลุดได้เราตอบไม่ได้ถูกไหมจนกว่าจะเห็นในสัปดาห์นี้ ว่ามีการเบรกมีการหยุดหรือมีการปรับบวกขึ้นมาอันนี้ถึงจะพอมองเห็นสัญญาณอะไรขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลงมาทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหกเก้าเจ็ด และก็ยังไม่ได้คือถามว่าหลุดก็ยังไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญของ เอ็ม เอ็น หนึ่ง แต่ body มันค่อนข้างเต็มครับนะในตัว body ของแท่งเทียนค่อนข้างเต็มเพราะนั้นมันยังมีทั้งสองมุมคือการชนรับแล้วมีโอกาสเด้งหรือไม่กับ body เต็มแบบนี้จะไหลต่อหรือไม่ นะครับคือถ้าไหลต่อไปเจอรับต่อไปหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับและถ้าหลุดหนึ่งหกแปดศูนย์ไปนี่เรื่องใหญ่นะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามนะเพราะว่าหนึ่งหกแปดศูนย์แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยโซนแถวเนี้ย เป็นรับระดับเดือนทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นรับในรูปแบบของ trend line หรือ เอ็ม เอ็น ของเรานะครับแต่หนึ่งหกแปดศูนย์เป็นแนวรับที่ต้องบอกว่าเป็นแนวรับจริงๆอ่ะเป็นแนวรับในแนวของแนวระนาบนะครับแนวนอนนะครับก็ ในเส้นของ horizon line นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ารูปแบบ ทั้งสองรูปแบบทั้งสองราคา ต่างกันนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเป็นรูปแบบของเทรนกับ horizon line เนี่ยซึ่งถ้าเกิดในรูปแบบของเทรนเนี่ยแล้วยันเทรนอยู่เทรนนี้อย่างที่ผมบอกมันแข็ง มันแข็งแกร่งซึ่งมันยืนมาได้ห้าหกปีที่ผ่านมาคือถ้าหลุดก็ต้องบอกว่าจบเทรนใหญ่ แล้วจะเข้าสู่สภาวะของการ sideway สองข้างไปเลยนะครับไม่ใช่ sideway up ด้วยนะแต่ถ้าเกิดหลุดลงล่างจะเปลี่ยนตัวเองเป็น downtrend ทันที นะครับหรืออาจจะเป็น sideway down ได้แต่นี่เป็นภาพระดับเดือนนะซึ่งตอนนี้แหละไอ้ตัว week ตัวนี้แหละครับคือถ้าจะเป็นตัวตัดสินด้วยซ้ำสำหรับ week สอง week ที่จะจะเป็นหลังจากนี้ไปนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับจริงๆภาพพวกนี้ลงไว้เยอะพอสมควรนะครับทั้งในบทวิเคราะห์ของวันที่สิบเก้า ลงค่อนข้างละเอียดเลยนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์ขออภัยครับวันเสาร์บทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงไว้เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า ในเมื่อวานเองเนี่ยเดิมทีนะครับ เราได้คุยตัวเลขของการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ติดตามข่าวมาเนี่ยคาดหวังกันไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอะใช่ไหมแต่พอเมื่อวานนี้อ่ะเริ่มปรับลดลงมาความมั่นใจจะไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยลงมันเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทีนี้ก็ยังมองมองต่ออีกว่าเอ๊ะดอลลาร์เขา เขาสำเร็จไปแล้วหรือเปล่าเฟดเขา ทำให้ดอลลาร์แข็งอย่างที่เขาต้องการไปแล้วหรือเปล่าแล้วเขาจะไม่ปรับถึง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่าอันนั้นก็คืออีกประเด็นเพราะว่าดอลลาร์มันแข็งตามที่เขาต้องการเพราะนั้นเขาอาจจะปรับ ศูนย์จุดห้า ไหมถ้ามา ศูนย์จุดห้า เนี่ยเงินที่ไปกองอยู่อย่างที่บอกไปกองอยู่พันธบัตรรัฐบาลหมดตอนนี้มันจะกลับมาทองไหมด้วยระบบเศรษฐกิจ ถ้าเงินเฟ้อเงินคนไปไหนคนหาสินทรัพย์ปลอดภัยถูกไหมมา commodity มาทองถูกไหมแต่พอเป็นอย่างนั้นทุกคนไปเก็งในส่วนของอัตราดอกเบี้ยว่าจะปรับอ่ะทีนี้ก็เลยทำให้เฟดเป็นการตีข่าวหรือเปล่าอเมริกาตีข่าวหรือเปล่าว่าฉันฉันจะขึ้นดอกเบี้ย ทำให้เงินไปกอง แล้วจะมาผิดคำพูดไหม นั่นคือสิ่งหนึ่งที่น่าติดตามเพราะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจจะไม่ดีต่อหุ้นเขาจะตัดสินใจแบบไหน เดี๋ยวต้องรอชม นะครับนั่นคือสิ่งที่เราติดตามในช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดซึ่งผมก็ได้ยกเคสยกตัวอย่างเอาไว้ซึ่ง ลองไปติดตามชมได้ในวันที่สิบเก้ากับช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาจะลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะว่าหลายๆนักวิเคราะห์ได้ได้ได้ออกมาพูดได้ออกมาคุยนะครับแล้วก็รวมถึงการประชุมล่าสุดของอเมริกาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ออกมาคุยเรื่องพวกนี้เลยทำให้ความคาดหวัง ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันลดลงพอมันลดลงแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ในส่วนของค่าเงิน ยู เอส ที่แข็งขึ้นมาในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามันเริ่มอ่อนค่าลงก็ติดตามตัวนี้อยู่นะครับต้องต้องค่อนข้างใกล้ชิดนิดหนึ่งครับ สำหรับตัวนี้นะเพราะว่าจะมีผลกับทองโดยตรงคือจริงๆอ่ะใจผมลุ้น ลุ้นอยากให้ออกมาสักศูนย์จุดห้า เพื่ออะไรเงินที่ไปกองอยู่ในพันธบัตรรัฐบาลไหลกลับมาในการปรับขึ้นต้องบอกว่าในการปรับขึ้นถ้าสมมุติถ้า ศูนย์จุดห้า นะผมมองว่าแทบจะไม่ได้เอฟเฟกต์กับกับทองในการไหลลงละเพราะว่ามันรับข่าวไปแล้วไอ้ที่ปรับตัวลงมาเนี่ยมาด้วยความคาดหวัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลยแต่ตัวเลขยังไม่ออกนะครับนั่นแหละที่ผมรออยู่ นะครับ หรือเผลอๆฉันยังไม่ขึ้นโอ้โหถ้าฉันยังไม่ขึ้นนี่นะผมบอก ทั้งเดือนที่ลงมาเนี่ยกลับไปทั้งคนอืมอันเนี้ยตามอยู่นะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูปัจจัยในระหว่างวันมาดูกรอบแนวรับแนวต้านระหว่างวันครับมาในส่วนของภาพ day นะครับสองวันที่ผ่านมาตลาดรอ ยังรออยู่ครับยังรอยัง sideway ยังไม่ได้เผยตัวออกมาว่าจะไปทางไหน ที่ชัดเจนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าราคามีความพยายามจะปรับตัวจะพักตัวขึ้นมาแหละก็มาติดแนวต้านอยู่บริเวณ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ แถวนี้เดี๋ยวตัวเลขเป๊ะๆเดี๋ยวไปดูใน time frame เล็กกันนะครับก็ให้เห็นถึงความพยายาม ขึ้นมาแต่ก็ถูกทุบกลับมา ถูกทุบกลับมาเมื่อวานก็พยายามขึ้นอีกครับก็ถูกทุบกลับมาอีก นะครับตอนนี้ก็ได้เห็นกรอบเห็นราคาอะไรมากขึ้นเห็นจุดทดสอบแล้วแต่ทีนี้เนี่ยผมยังมองอยู่ว่าจะขึ้นมาเล่นได้นะครับในส่วนของ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ยังมองอยู่นะครับจริงๆมันจะเป็นต้านระดับเดย์ด้วยบริเวณนี้นะครับนะอันนี้เป็นต้านแรกต้านถัดไปเนี่ยเรามองกันแถวแถวอ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็สองแนวต้านสำคัญ นะครับ คือใครที่เล่นกลางยาว นะครับมารอเก็บบริเวณนี้จะดีกว่าเก็บ short นะครับ ถ้าถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาทำไมล่ะก็ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวนะสำหรับผมนะผมให้น้ำหนักในเรื่องของเทรนด์ มากกว่าคือต้องบอกว่าเดิมทีพื้นฐานผมจะไปในทิศทางของ สายเทคนิคนะครับ เทรดสายเทคนิคซะมากกว่าไม่ได้ไม่ได้ไปเล่นข่าวมากนะนะครับต้องบอกในสาย fundamental เนี่ยผมไม่ได้เล่น มากคือด้วย ด้วยต้องบอกแบบนี้ด้วยความเชื่อของผมเองผมมองว่าสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะมีตัวเลขอะไรประกาศออกมา ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาสุดท้ายครับเราต้องมาอยู่ที่กราฟอยู่ดีคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องรอดูผลการตัดสินใจของนักลงทุนถูกไหม ซึ่งทีนี้ถามว่าข่าวมีมหาศาลมากมายนักลงทุนมีเยอะแยะมากมายเราจะรู้ได้ไงว่าใครตัดสินใจแบบก็ต้องมาดูกราฟทุกการกระทำของนักลงทุนก็แสดงกลับออกมาในกราฟนั่นเองใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องมาตามหา ว่าเอ๊ะตอนนี้ภาพรวมของนักลงทุน ภาพรวมของเทรดเดอร์ทั้งหลายมองไปในทิศทางไหนเพราะนั้นตอนนี้ในภาพรวมของเทรดเดอร์ภาพรวมของนักลงทุนมองถ้าเกิดเรามองในภาพของ day น้ำหนักภาพรวมส่วนใหญ่เขาขายกันลงมาเรื่อยๆ ถูกไหมซึ่งก็ยังมีโอกาสมีความน่าจะเป็นที่จะปรับตัวต่อได้ นะครับแม้ว่าด้วยพื้นฐานเองด้วย fundamental ด้วย อัตราดอกเบี้ยหรืออะไรก็ตามผมว่ามันเป็นแค่ปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนตัดสินใจเหมือนที่มันเทลงมาในช่วงเดือนนี้ถามว่าเทลงมาในช่วงเดือนนี้ด้วยอะไรด้วยความคาดหวังด้วยความคาดหวังของใครครับ ของนักลงทุนที่เขาคาดหวัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมทั้งที่ตัวเลขยังไม่มาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตัวเลขยังไม่มาแต่กราฟวิ่งก่อนเพราะอะไรเพราะ มันคือการตัดสินใจครับของนักลงทุนสุดท้ายแล้วมันมามาจบที่การตัดสินใจของนักลงทุนนั่นหมายความว่าตัวเลขออกมาไม่ได้อย่างที่นักลงทุนต้องการ ไม่ได้อย่างที่กองทุนต่างๆต้องการก็ทำ ก็กลับนั่นคือเรากำลังอ่านพฤติกรรมที่มันจะเกิดอ่านความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นแต่ นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบที่แล้วจริงๆแล้วเขาตัดสินใจทำให้ผมมามองว่าสุดท้ายแล้วกราฟเนี่ยเป็นตัวสะท้อนพฤติกรรมของนักลงทุนนะครับก็การอ่านพฤติกรรมมันก็หลายแบบถูกไหมอ่านในรูปแบบของแนวโน้ม อ่านในรูปแบบของ รายวันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมก็ยังมองว่าในจุดเหล่านี้ครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์พวกนี้ เป็นแนวสำคัญทั้งสิ้น ก็คาดหวังว่าเราก็คาดหวังว่าพฤติกรรมของเราก็ต้องไปรอดูว่า หลังจากที่ราคาทดสอบแนวพวกนี้แล้วจะมี action อะไรออกมาเราก็ต้องตามพี่ใหญ่เข้าไปถูกไหมเรามันปลาซิวปลาสร้อยจะไปงัดกับกองทุนไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามเขาให้ทันมาดูในภาพของสี่ชั่วโมงครับ จริงๆด้วยภาพของสี่ชั่วโมงเนี่ย ดูกรอบก่อนนะครับที่มันเล่นอยู่นะ กรอบที่มันเล่นคือกรอบนี้นะผมยังให้ให้ภาพที่กรอบเดิมนะครับกรอบนี้ ใครที่ เพิ่งมาดูกันครั้งแรกหรือรับชมกันอยู่แล้ว จริงๆสามารถขอ template ได้นะครับ template ก็คือพวกเทรนด์ต่างๆที่ผมตีเอาไว้พวกนี้ในพวกกรอบไม่ว่าจะเป็นกรอบ day กรอบเนี่ยครับเทรนด์พวกนี้กรอบ day เทรนด์กรอบ week อะไรพวกนี้กรอบเดือนพวกนี้ครับผมจะมี template ให้อัปโหลดอยู่แล้วนะครับเข้าไปอัปโหลดที่หน้าเว็บก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดแบบเฮ้ยใครอยากที่จะตามบทวิเคราะห์แล้วก็มีเทรนด์ใช้ไปด้วยไม่ต้องตีเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าในมุมนึง ใครที่ดูออกอยู่แล้วใครที่เป็นพื้นฐานเก่งตีเทรนด์อยู่แล้ว ก็ลองดูครับไม่จำเป็นต้องโหลด template ก็ได้ตีเองก็ได้ตีมือก็ได้เนี่ยตีมือก็ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันก็ให้กรอบนี้ครับ จริงๆกรอบนี้นะครับมันมาจากนี่มันมาจาก day ที่ทับซ้อนกันอยู่นะครับอันนี้ ดี หนึ่ง อันนี้ ดี สอง นี่ ดี สาม ชื่อเทรนต่างๆนะผมพูดในวันเสาร์หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าระหว่างวันคงไม่เจอใครมาถามว่าเอ๊ะคุยเทรนอะไรไม่รู้เรื่องเลยจริงๆมีนะมีเพื่อนๆเข้ามาบางทีมาใหม่เข้าใจ แต่ผมก็บอกเสมอแหละ ผมอธิบายชื่อเทรนไปหมดแล้วถ้าผมนั่งอธิบายชื่อเทรนทุกวันโอ้ยตายครับยาวบางทีเทรนแต่ละตัวเราอธิบายมันหลายเทรนนะครับ ใช่ไหมมันก็เสียเวลาเข้าไปอีกถูกไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามามองครับตอนนี้จุดสำคัญนะครับราคาเล่นที่ ดี สอง นะครับ ของสี่ชั่วโมงนะต้องบอกว่า ดี สอง ของสี่ชั่วโมงนะครับมันจะเป็น ดี สอง เหมือนกันแต่ ดี สอง ของ Day ก็อีกตัวหนึ่งนะอ่ามันเล่นอยู่ที่ ดี สอง ของสี่ชั่วโมงกับ ดี สอง นะครับ ดี สองจุดสาม นะเล่นอยู่ในกรอบนี้อ่ะทีนี้กรอบนี้ครับ ก็ต้องมองแหละว่าตอนนี้ผมกำลังมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาทดสอบ ดี สอง อีกครั้งนึงก็มันอยู่ในกรอบไง ถูกไหม มีล้นลงมาเล่นที่กรอบล่างที่ ดี สองจุดสาม มีโอกาสยกตัวกลับมามันคือภาพของอะไร sideway down ครับอ่า เพราะนั้นการยกตัวขึ้นมาก็อย่างที่บอกครับ เป้าหมาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เป้าแรกนะครับกรอบนี้แล้วถ้ามันหลุดได้มันจะมีที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ พอมามองพอมามองในส่วนของสี่ชั่วโมงเราจะเห็นต้านรับ ที่มันชัดเจนมากขึ้นถูกไหมนะครับก็เป็นระยะไปก็ไปวางแผนกันอีกทีนึงถูกไหมครับก็เอากรอบนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ เล่นระยะสั้น เล่นตามแนวโน้มในระยะกลางอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าพิจารณา ใช่ไหมถ้าราคาปรับตัวยกตัวขึ้นมาเป็นภาพของ sideway down นั่นเองก็ยังมองภาพนี้อยู่แต่ทีนี้เอ้ยทำไมมันยังไม่ขึ้นสักทีอ่ะเดี๋ยวไปดูหนึ่งชั่วโมง มันมีเหตุผลของมันหนึ่งชั่วโมงติดแนวต้านนี้ครับเทรนตัวนี้เลย แต่ทีเนี้ยผมผมจะให้น้ำหนักมาที่สี่ชั่วโมงมากกว่าเพราะสี่ชั่วโมงอ่ะมันเล่นกรอบนี้นี่คือกรอบของสี่ชั่วโมง อ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะ rebound ยกตัวกลับขึ้นมาผมให้สี่ชั่วโมงมากกว่าแต่ชั่วโมงถามว่าในภาพของชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมองว่าเอ้ยมันมีการยก low นะมีการบีบตัวเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมอยู่เหมือนกัน ในกรอบนี้นะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะบีบตัวถ้าเกิดชั่วโมงมันบีบตัวเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวก็ต้องมองแหละว่าจะเอาบนหรือจะลง ตามอยู่เหมือนกันแต่ด้วยด้วยด้วยส่วนตัวนะครับด้วยส่วนตัวคือผมอะช่วงนี้ถ้าเป็นการเทรด ในยาวเหมือนที่เห็นกันในห้องจริงๆอะผมหยุดเทรดมาตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนละ ในการเทรดยาวจริงๆอะผมขายหมูเนี่ยผมขายหมูแถวนี้ใช่ไหมแถวนี้เออแถวนี้แหละ ขายหมูไปครับแถวนี้ทั้งชุดเลยข้างบนแล้วผมก็หยุดหยุดเทรดมาเลยครับตอนนี้ก็รอรอดูทรงรอดูอาการ ในห้องเนี่ยผมไม่ได้เทรดยาวมาอาทิตย์สองสองอาทิตย์แล้วเพราะเราเก็บชุดที่กระชากลงมาตั้งแต่ ต้นสัปดาห์ไอ้ขออภัยต้นเดือนพอมาถึงปลายเดือนมันมันราคามันไกล ราคามันยังไม่พักเพราะฉะนั้นเลยปรับมันหาจังหวะอ่ะเล่นกันสั้นๆเล่นกันในห้องสนุกแก้คันมือไปครับช่วงนี้มันไม่มีอะไรทำอ่ะมันจังหวะมันมันไม่ชัวร์ถูกไหม ทีนี้ถ้าจะเก็บของจริงอย่างที่บอกอ่ะ สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยชุดรอเก็บนะเราค่อยว่ากันนั่นคือสาเหตุที่คือมันต้องมีช่วงที่เราถอยบ้างมันมีช่วงที่เราสู้บ้างช่วงเดือนนี้แล้วสู้กันทั้งเดือน ใช่ไหม member น่าจะรู้สู้กันทั้งเดือนเลย มาเดือนนี้ไม่สู้เลยใช่ไหมนะครับก็รอจังหวะเนี่ยเราก็ต้องเล่นต้องหาจังหวะที่เรามั่นใจหาจังหวะที่เรามีโอกาสชนะสำหรับคนเล่นยาวคนเล่นสั้นก็เคาะกันไปรายวัน เหมือนที่เคาะให้ในห้องเลยเหมือนที่เอาออเดอร์มาแชร์กันก็ใครที่อยู่ในห้อง member เนี่ยสามารถเข้ามาได้นะครับใครหรือใครที่เป็น member แล้วนะครับ เข้าห้องกันไปแล้ว หรือยังไม่ได้เข้าห้องติดต่อแอดมินก็ ผมก็จะมีการเทรดสั้นเทรดอะไรก็เอาออเดอร์มาแชร์กันสนุกสนุกกับช่วงนี้ต้องบอกว่าสนุกสนุกเลยเทรดอ่ะแก้ว่างอ่ะ เอาง่ายๆว่าแก้ว่างอ่ะช่วงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอชุดใหญ่มาแล้วก็เก็บชุดใหญ่ ก็พอได้เก็บกันครับวันหนึ่งสองออเดอร์สามออเดอร์บ้างนะครับแล้วก็ได้เก็บทุกวันนี่เป็นกรอบของชั่วโมงนะครับยังให้กรอบ โอกาสเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นผม ผมเอ็นเอียงมาทางหนึ่งเจ็ดสามศูนย์มั่นใจแค่ไหนห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรมั่นใจได้เยอะ ไม่ใช่เอ้ยฟังผม เดี๋ยวจะมาหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ชัวร์แน่นอนผมมั่นใจอยู่แค่ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่กับความน่าจะเป็นอยู่กับความน่าจะเป็นแล้วบริหารจัดการหน้าตักครับไม่ใช่อยู่ทุกอย่างจะถูกทางไปหมดเป็นไปไม่ได้ครับถ้าทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหมดชัวร์ไปหมดไอ้นู่นก็ถูกไอ้นี่ก็ถูกผมคงคงจะแซงปู่วอร์เรนไปแล้วนะพิจารณาให้ดีนะครับการเทรดการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ มันมีโอกาสได้มีโอกาสแพ้ แต่โดยภาพรวมก็เก็บได้ค่อยๆเก็บไปครับไปดูวันที่สิบห้านาทีครับ จังหวะมีให้เล่นหรือไม่ สิบห้านาทีเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆก็ตามเล่นกันอยู่ ด้วยในห้อง member เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะให้โซนแถวแถวนี้ครับเป็นโซนแนวรับในกรอบสิบห้า อันนี้รับหนึ่งรับสองครับค่อนข้างที่จะใกล้แต่ว่า อย่างที่บอกมันขึ้นมาเนี่ยมันมาติดเทรนของชั่วโมงไอ้ที่เราตามดูเมื่อกี้ในเทรนชั่วโมงเมื่อสักครู่เนี่ย มันติดตัวนี้แต่ถ้าเกิดด้วยภาพของสี่ชั่วโมงแล้วความน่าจะไปความน่าจะเป็นของความน่าจะไป มันหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ตามกรอบของสี่ชั่วโมงที่มองไว้ก็กรอบ sideway อยู่ถูกไหมทีนี้เราก็มองว่าเอ๊ะมันยกตัวมีการยก low ถูกไหม เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันน่าสนใจตรงนี้มันมีการยก low ขึ้นมา สร้างเทรนขึ้นมาครับนี่คือสิ่งที่อย่างที่ผมบอกมันทำสามเหลี่ยมอยู่ในกรอบ แต่สิบห้าจริงผมไม่ได้มาตีเทรนเอาไว้เพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอกสั้นๆใช่ไหมนอกจากคือจริงๆอ่ะจังหวะพวกนี้ผมมาเล่นด้วยภาพของชั่วโมงที่เราเห็น เห็นการยก low เห็นจังหวะปรับตัวปรับฐานนะครับก็เลยมองเออน่าจะมีความน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกอันหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ก็เลยหาจังหวะเล่นสั้นๆเก็บในกรอบอ่ะตั้ง ที พี เอส แอล เท่านี้อ่ะเดี๋ยวราคายกขึ้นมาอ่ะพอยกขึ้นมาก็เดี๋ยวจะได้เห็นกรอบก็ก็เดี๋ยวมาเก็บใหม่ฝั่งนี้ก็ไปก็ย่อมาก็เก็บยกไปย่อมาก็ก็เก็บอะไร นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการเล่นสั้นโดยที่ เก็บสั้นๆตามแนวโน้มระยะสั้นก็ต้องบอกว่า เทรนหลักเป็นขาลงเพราะฉะนั้นการขึ้นจะเป็นขึ้นลักษณะรูปแบบของอะไรครับ sideway up ผมถึงบอกเมื่อวานนี้ไง จะเอาหนึ่งเจ็ดสามศูนย์น่ะมันคงจะหวดทีเดียวถึงอ่ะคงเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะไปในลักษณะไงครับ ค่อยๆยกตัวขึ้นไป สิ่งที่ผมมองคือถ้าเกิดจะไปหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะอาจจะไปแบบนี้ ถ้าอยู่ๆจะให้หวดขึ้นมาเลยหนึ่งเจ็ดสามศูนย์น่ะมีมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่เปอร์เซ็นต์น้อยสิ่งที่เราตามอยู่ดูอยู่คืออะไรคือ sideway up ก็ค่อยๆมาเคาะไปเรื่อยๆย่อมาก็เคาะกลับย่อมาก็เคาะกลับจนกว่ามันจะหลุดจนกว่าแนวโน้มจะกลับมาลงอีกครั้ง ถูกไหมแต่พอขึ้นไปโซนบนก็อะไรก็ภาพเดิมไงกรอบเดิมเนี่ยมัน sideway อยู่เป็น sideway down ในระดับนะครับ สี่ชั่วโมงมันก็ต้องแยกว่าใครเล่นอะไรตรงไหนถูกไหมถ้าในสิบห้า sideway up อ่ะสี่ชั่วโมง sideway down มันคนละภาพกันถ้าไปมองภาพ day ล่ะภาพ day เป็น downtrend อยู่ที่ว่ามองภาพไหน นะครับอ่ะมาฝากไว้ให้สำหรับอัปเดตทองคำรอบเช้านะครับยังให้ภาพของการ sideway up ในระดับ สิบห้านาทีขึ้นไปที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ อยู่ นะครับก็เล่นในกรอบครับนะของ ดี สอง นะ ดี สอง ของสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ชื่อเทรนนะฟังให้ดีนะมันคือชื่อเทรน ระดับราคาเนี่ยเราคุยกันมาแล้วนะครับ ดี สอง ของสี่ชั่วโมงครับถึง ดี สองจุดสาม ของสี่ชั่วโมง สองจุดสองกรอบ ที่มองว่าเล่นและราคา test เพิ่ง test แนวรับไปเพราะนั้นโอกาสความน่าจะเป็นนะครับภาพของการ sideway down ของสี่ชั่วโมงก็มีโอกาสขึ้นเล่นกรอบบนที่ ดี สอง ของสี่ชั่วโมง ฝากไว้เท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับหากรับชมกันย้อนหลังบน YouTube นะครับยังไงก็อย่าลืมนะกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในห้องซูมกันด้วยนะครับเข้ามาไม่ได้ทักทายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีนั่งวิเคราะห์ไปแล้วก็คุยเพลินนะครับไม่ได้ดูขออภัยนะครับสวัสดีท่านนะครับยินดีครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ วันนี้มาสายนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามปรับกันให้เร็วขึ้นจะได้อัปเดตกันเร็วขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวส่งลิงก์เข้าไปให้ในห้องซูมนั่นแหละเข้ามาพูดคุยกันนะครับส่วนใครที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับแล้วสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยกันในห้องซูมหรือจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มของเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ได้มีเงื่อนไข หรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เช้าๆมานั่งพูดคุยกันได้มานั่งสอบถามมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารทองคำนะครับ ก็จะเปิดห้องเทรดห้องซูมกันให้ในตอนเช้านั่นแหละนะครับ ก่อนที่เราก็จะทำวิเคราะห์กันไปด้วยแล้วก็เอาไปอัพลง YouTube ให้ทีมตัดต่อไปตัดต่อแล้วก็ลง YouTube อีกทีนึงนะครับ ก็ใน YouTube อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าในห้องซูมรอบเช้าเราก็ได้มาคุยกันนะครับ ส่วนใครที่ สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้สำหรับเช้านี้ต้องเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตอีกทีนึงช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เราเปลี่ยนเวลาหมดแล้วนะครับรอบเช้า รอบเช้าเนี่ยจริงๆก็จะอยู่ประมาณเนี่ยเจ็ดแปดโมงเก้าโมงแถวๆนี้จะจะมาอัปเดตให้นะครับแล้วรอบเย็นรอบค่ำเดิมทีจากสามทุ่มเราปรับเป็นหนึ่งทุ่ม นะครับเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับตลาดอเมริกามาก่อนอเมริกาเปิดมาก่อนข่าวเข้า นะจะได้ปรับแผนปรับกลยุทธ์กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งทุ่มทั้งสองรอบผมจะเปิดให้เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับรอบเช้าก็เข้ามาคุยกันในห้องเทรดกันได้ รอบเย็นช่วงสักประมาณผมจะวิเคราะห์ขึ้นไลฟ์ในทุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงสักหกโมงครึ่งจะเปิดห้องเทรดกันละเข้ามานั่งพูดคุยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันมาคุยกันได้ นะครับหรือว่าคุยอัปเดตกันในห้องซูมกันได้ นะครับ ส่วนใครที่เปิดบัญชีซื้อขายกับเราแล้วนะครับก็จะได้สิทธิ์ในส่วนของ member ด้วยนะครับ ก็สามารถเช็คสิทธิ์ member ได้ที่ ไลน์ แอดของเราเลยนะครับก็หลักๆก็จะมีเรื่องของการแชร์ออเดอร์นั่นแหละที่เราเทรดกันจริงๆแล้วก็แชร์ให้แล้วก็ในส่วนของ แผนการเทรดก็แผนการเทรดก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็ คือการเทรดของเราจริงๆแหละแล้วก็สรุปมุมมองในส่วนของการเทรดที่บางครั้งเราก็ได้ออกออเดอร์กันมาใช่ไหม ก็เอามาอัปเดตกันให้ แต่แน่นอนมันเป็นแนวทางนะครับไม่ได้เฮ้ยผมเทรดหนึ่งสองสามหรือทีมเรา แนวทางของเราเทรดมาทางนี้แล้วจะมาเชื่อเป็นสัญญาณไม่ใช่ มันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นหรอกถูกไหม แต่แนวทางนะครับเอาเป็นแนวทาง นะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนออเดอร์กันแชร์ออเดอร์กันนะครับแล้วก็จะมีคลิปพิเศษในเรื่องของแผนการเทรด ให้สำหรับ member นะครับ อ่ะโอเคเช้านี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณครับ